ไปไหนลูก
ไม่นอนไหน
ไปโรงเรียน เอาน้องไปโรงเรียนเนาะเอาให้น้องนั่งข้างหลังเหรอเอ้าน้องหล่นแล้ว
ให้เป็นไรโอ้ ไปไหนไปไหนอะ
ไปไหนอีกอ่ะ
จะใจ
โอ้เอาน้องนั่งข้างหน้าแล้วเมื่อกี้น้องตกลงไป
เรื่อยๆกลับมาแล้ว
ลูกอย่าดูใกล้มากสิลูก
A B C D
เชออย่าใกล้มากลูก แม่เขาวาดอะไรไม่รู้ทุกคน วาดเองนะคะ
A B C D F O B C R S T W X Y A.
ไหนหลับหรือยัง กินนมเปล่า
ไม่นอน
นอนเปล่า
ไม่นอน
นอนนะ
ไม่นอน
นอน <laughs> นอนไหมลูก
ไม่นอน
แม่รักลูกนะรู้ไหม แล้วลูกรักแม่ไหม
ลูกอาเป้
แล้วรักย่าไหม
รักตา
รักพ่อไหม
รักพ่อ
รักกงไหม
รักกง
รักใครอีก
รักป้า
ฮะ
รัก
รักแม่ไหม
รักอาบ้าไป
รักอาบาสไหมรักอาบาสไหม
อาบ้า
<laughs> รักใครอีก
รักบ้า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 
รักแม่ปะ
อาบ้า
<laughs> รักพ่อปะ
รักพ่อ
รักเชอปะ
รักเชอ รักเชอปะ
รักเชอปะ
รักเชอ
รักกงปะ
รักกง
รักป้าสุกปะ
รักสุกอ่า
แกล้งหนูแกล้งร้องไห้ใช่ไหมตอนกลางวันอะ ไหนลองดีใจดิทำยังไงดีใจ
ฮ่าฮ่า
อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวดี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 
เพลงอะไรอ่ะ
ดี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 
หนูร้องเพลง ABC ได้ไหม
A B C D F G A B C D F G
หวยจะออกอะไรรู้ไหม รู้เหรอ <laughs> หวยจะออกอะไรลูกงวดวันที่16เนี่ย
แบบ
ออกเลขอะไรอ่ะ
ออกแดด โอแดด โอถาม
ฮะ อะไรนะ
โอ ถาม
ทองช้ำเหรอ ออกจริงเปล่า
อดิน
จะถูกไหมอ่ะ
โอ้
ถูกแน่นะ ถูกแน่เปล่า
นะ
ถูกแน่